สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 20 สิงหาคมนะคะ คุณได้ไพ่ The Tower นะคะ ส่วนเขาได้ 7 คทาที่กลับหัว ในวันนี้บอกเลยว่าต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าความรักดูเหมือนว่าจะอยู่ในจุดที่เปราะบาง โดยเฉพาะในมุมมองของคุณนะ มีโอกาสที่แบบแฟนจะทำอะไรให้เราไม่พอใจ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยากที่จะยุติความสัมพันธ์หรืออยากจะถอยไปก้าวหนึ่งอะนะคะ Tower มันก็หมายถึงการพังทลายของอะไรที่มันไม่มั่นคง ดังนั้นเนี่ยวันนี้แนะนำตามหน้าไพ่ก็คืออยากให้อยู่ใครอยู่มันดีกว่านะคะ อย่าเสี่ยงทะเลาะกันเพราะว่ามีโอกาสจะเลิกรานะคะ ส่วนตัวแฟนได้7คทาขึ้นมากับหัวแปลว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็จะท้อแท้เหมือนกัน เรียกได้ว่าถ้าทะเลาะกันเนี่ยต่างฝ่ายต่างอาจจะอยากจะถอยคนละก้าวอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเตือนไว้นะคะว่าวันนี้เราควรที่จะจัดการกับปัญหาด้วยตัวของเราเองนะคะ อยากคุยเรื่องซีเรียสกับคนรักดีกว่า มีพลังงาน codependency แล้วก็ take action นะคะ เอาเวลาไปทำงานดีกว่านะคะ take action ก็คือหมายถึงไป take action เรื่องอื่นๆของชีวิตนะคะ เรื่องความสัมพันธ์พักไว้ก่อน codependency เนี่ยมันแปลว่ามีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ติดกับคนรักมากจนเกินไป เหมือนกับว่าทำอะไรทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับคนรักอย่างเดียว ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ balance นะคะ เพราะมันไม่มี space ให้แก่กัน ดังนั้นเนี่ยตามหน้าไพ่ก็แนะนำเลยว่าให้ทิ้งที่ว่างกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์มันจะได้มีช่องว่าง เพื่อที่จะได้ไปต่อกันแบบราบรื่นนะคะ อย่าแบบจุกจิกกันมากเกินไปค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันมากบางทีทะเลาะกันนะคะ